กราบสวัสดีครับผม พบกับผมออฟเช่นเคยนะครับในรายการโดนหรือไม่โดน รายการที่จะมาพรีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมี Hot Toys King Shark จากภาพยนตร์เรื่อง The Suicide Squad นะครับผมก็โอ้โห เรียกว่าเป็นตัวที่สร้างกระแสฮือฮามาก เพราะว่าหลายคนตกหลุมรักเจ้าหนอนหลามนั่นเองนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดกันนะฮะว่าเขาเป็นยังไงเนาะ ตรงนี้นะครับผมอยู่ที่เว็บไซต์โชว์นะครับ ซึ่งด้วยความที่ เวลามันเปิดให้พรีออเดอร์วันแรกอะครับ ภาพอะไรเงี้ยมันจะยังไม่อัปเดตครับผมเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าจอนะครับก็คือ photos coming soon นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่ได้เห็นภาพอะไร แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสวิตช์กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมเพื่อที่จะให้ดูรายละเอียดภาพ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่เว็บ sideshow.com กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่ารายละเอียดของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมใน What's in the box นะครับผม ส่วนราคา pre-order นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดมาในราคาอยู่ที่ 7,350 บาท ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เปิดอยู่ที่ 7,350 บาทครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ไม่คิดนะว่าราคามันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ตรงหน้าจอเราเห็นไหมฮะว่า นี่ครับผม เขาไม่ใช่ Movie Masterpiece Series หรือว่า Television Masterpiece Series นะครับ แต่เขาเป็น Power Pose Series ครับผมอ่ะอะไรคือ Power Pose ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ นั่นก็คือเป็นฟิกเกอร์แบบที่มีจุดขยับน้อยมากๆนะครับ เรียกว่าแทบจะเป็นงานปั้นเลย แต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ก็คือยังพอขยับได้บ้างเป็นบางส่วน ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับ ก็อาจจะนึกถึงตัว Hulkbuster ในเวอร์ชัน Avengers Infinity War ก็ได้นะครับผม แล้วก็พวก Mark 46 Mark 47 ที่เขาจะมีทำเป็นตัว Power Pose นะครับผม นั่นแหละเป็นแบบนั้นนะครับผม โอเคนะฮะ มันก็เลยด้วยเหตุผลนี้นะครับทำให้ราคามันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกด้วย เพราะถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวก MMS หรือว่าอะไรแบบนี้ที่มีจุดขยับเยอะๆนะครับ ราคาเนี่ยคาดได้เลยว่าน่าจะเกินหมื่นนะครับผม ของนะครับจะมาในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนปีหน้านะครับ ก็รอกันอีกประมาณปีหนึ่งเนาะ มานี่ so smart me นะฮะ แล้วก็โอเคมาดู what's in the box กันนะครับ Authentic and detailed likeness of King Shark in the Suicide Squad นะครับ Detailed recreation of King Shark's signature features including jaw, rows of sharp teeth อะไรเนี่ย dorsal fin and rough skin texture นะครับผมก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ Skillfully painted in white and multiple shades of gray color นะครับผม นี่มาดูที่ความสูงดีกว่านะครับ ความสูงอยู่ที่ราวๆ 35.5 เซนติเมตรจัดว่าเป็นฟิกเกอร์1ต่อ 6 ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว จุดขยับนะครับ เห็นไหมฮะว่ามีน้อยมากๆ ถ้าเป็นอย่าง MMS อะไรพวกนี้เนี่ย อย่างต่ำๆเนี่ยควรจะต้องมีอย่าง 20 จุด หรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มาตรฐานคือ 30 จุด แต่ว่าตัวนี้มีแค่ 7 จุดเท่านั้นเองนะครับผมseven points of articulations including arms ก็คือแขน wrist อะไรวะ wrist นี่ข้อมือปะ เออ ผมไม่แน่ใจนะครับ and waist waist น่าจะเอว ไม่รู้อ่ะ ผมน่าจะแปลมั่วนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูภาพกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ four pieces of interchangeable hands นะครับผมก็คือมีมือมาให้เปลี่ยน 4 ชิ้นนะครับผมก็คือมี relax hand 1 คู่ แล้วก็อะไรเนี่ย gesture เหรอหรือ gesture ไม่รู้ hands อีก 1 คู่นะครับ แล้วก็ crafted with vinyl material นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยทำมาจากเป็นวัสดุแบบไวนิลนั่นเอง ก็ จะให้ผมนึกถึงอะไรดีอะเพราะว่าไวนิลมันก็จะมีทั้งแบบอ่อนแบบแข็งไหมเออผมว่ามันน่าจะเป็นแบบแข็งๆหน่อยนะ อันนี้เดาๆนะ อันนี้เดาๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องวัสดุไวนิลเหมือนกันไม่ค่อยเชี่ยวชาญตรงนี้เนาะ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ลองเข้ามาแจ้งกันได้นะครับ ว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะมีแค่แบบแข็งอย่างเดียวหรือมีแค่แบบนุ่มนิ่มอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ลองเข้ามาแจ้งกันได้เพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะเข้าใจผิดไปเองนะครับCostume นะครับก็ one blue color pants with patterns นะครับก็คือมีแค่กางเกง ไม่มีกางเกงสีส้มนะครับตามที่เขาได้เหมือนกับว่าเอามาโชว์ในตอน Summer Showcase นะไม่มีนะครับ แล้วก็ Accessory มีอยู่แค่ชิ้นเดียวก็คือ one book นะครับมีหนังสือ 1 เล่มนะฮะก็เนี่ยหลักๆเนี่ย Accessory ไม่ต้องไปหวังนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็จุดขยับมีอยู่แค่นี้ตามสไตล์ที่มันเป็นลายนี้ แต่ที่สำคัญคือ เฮ้ย ราคามันค่อนข้างโอเคนะครับ ถือว่าถ้ามันเป็น MS เนี่ยไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันที่ Facebook นะครับผมนี่ดูที่รูปแรกเลยนะครับ เห็นไหมฮะน้องหลามน้องหลามนะครับผม อือหือ ก็อ่ะจุดขยับเท่าที่ผมเห็นนะ แขนแน่นอนสองข้างนะครับ เนี่ยแขนเนี่ยขยับได้แน่นอนส่วนศอกเนี่ยผมว่าไม่น่าจะขยับได้นะครับ ไม่งั้นเขาจะต้องเป็นทำเป็นยางหุ้มข้อต่อ อันนี้ผมมองว่าศอกเนี่ยขยับไม่ได้ น่าจะขยับแขนได้สองข้างแล้ว แล้วก็ตรงมือใช่ไหมตรงข้อมือเนี่ย อันนี้ขยับได้นะครับ หมุนไปมาได้ เนี่ยเห็นไหม เราจะเห็นเลยว่ามันมีข้อต่ออย่างชัดเจนนะครับผมเนี่ยตรงมือนะฮะ เออเพราะว่าตรงศอกเนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะศอกภาษาอังกฤษอะไรนะ elbow ป่ะใช่ไหมเออนั่นแหละนะฮะเออมันไม่ได้บอกเนาะมีแค่ wrist waist แล้วก็ arms นะครับผมเออ ก็ เอ้ยข้อเท้าเหมือนจะขยับได้ไหมใช่ไหมฮะเห็นเหมือนเป็นข้อต่อเลยอะใช่ไหมเนาะเนาะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เหมือนมีรอยข้อต่อนะครับ น่าจะนะน่าจะ แต่ที่โหดมากๆเลยนะ งานชิ้นนี้ดูการ paint สีดิ โคตรโหดอะสวยมากนะครับ สวยมาก Hot Toys ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว ในเรื่องของ paint job นะครับ นี่ดูนี่นี่นี่ ท้องเนี่ยน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ตัว body เนี่ยน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันก็คือแข็งๆไปเลยก้มไม่ได้นะครับ คอก็เป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ ไม่สามารถก้มเงยหรือขยับอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ รายละเอียดผมถือว่าดีเลยอะเอาจริงๆนะไม่รู้มีคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่า Hot Toy ทำออกมาเป็น Power Pose เนี่ย ผมถือว่าดีแล้ว ดีเลยแหละนะครับ คือโดยส่วนตัวผมมองว่าผมไม่เชียร์ให้ตัวนี้ทำมาเป็น MMS หรือ TMS นะครับ ใช่ไหมผมพูดชื่อย่อถูกไหมเออ นั่นแหละ ผมไม่อยากให้มันทำเป็นพวก Movie Masterpiece Series อะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าพอมันมีจุดขยับเยอะเนี่ย body จะต้องเป็นยางหุ้มข้อต่อ และพอเล่นไปมากๆ พังครับผม ผมไม่อยากได้อย่างนั้นหรอกครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ย ถ้าจะให้จุดเห็นจุดขยับเห็นข้อต่อเยอะๆ ก็จะดูไม่สวย แต่จะให้ดูเนียนกริบๆแบบนี้ มันก็จะเป็นยางนิ่มๆ ที่รอฉีกขาดได้ตามกาลเวลา หรืออาจจะพังตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเล่นเลยก็ได้ ถ้างอนู่นนี่นั่นมากจนเกินไปนะครับ ก็ผมมองว่าการที่เขาเลือกเป็นวัสดุไวนิลแล้วก็การที่ มันเป็น Power Pose Series ที่ขยับได้น้อยเนี่ย ผมว่าเป็นการเลือกที่ชาญฉลาด และผมมองว่าเรา win กันทุกฝ่ายนะหนึ่งคุณได้ตัว figure ที่ คุณภาพดี แน่นอนคุณภาพดี ถ้าดูจากการลงสีนะครับ ผมว่าเนี่ยดูดิ เนี่ยแบบ อย่างกับผิวหนังฉลามแบบตัวฉลามจริง ๆ เลยนะครับ คือคุณได้การลงสีดี และคุณก็ยังมีความเป็นชุดผ้าอยู่ก็คือตัวกางเกงนะครับผม แล้วก็จุดขยับที่เขาให้มาเนี่ย แม้ว่าจะมีแค่ 7 จุดอย่างที่เขาบอก แต่ผมมองว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ ทีแรกเนี่ย ผมคิดว่าเฮ้ยหรือมันอาจจะขยับแบบได้น้อยมากๆ แต่ว่า 7 จุดเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยถือว่าอะไรพื้นฐานที่คนขยับได้เขาก็เสิร์ฟมาให้เราแบบเรียกว่าพอสมควรนะครับ คือเนี่ยมันได้ความทนและแน่นอนนะครับ คือจุดขยับไม่เยอะไม่ได้เป็น body ยางหุ้มข้อต่อ อันเนี้ยคุณได้ความทนแล้ว ได้เรื่องรายละเอียดนู่นนี่นั่น ผมว่าการลงสีไม่ขี้เหร่หรอกครับนะครับ แล้วก็ราคา อันนี้ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ คือคุณได้ figure ที่ดูทนมากกว่าเป็นยางหุ้มข้อต่อแล้วราคายังถูกด้วยนะครับ คือ Power Pose เนี่ย ผมกะไว้คร่าวๆเลยว่ายังไงราคามันน่าจะประมาณนี้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องหลายคนที่ผมไปถามเขาก็เก็งไว้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับผม เออ แล้วก็เนี่ยผมมองว่าเอ้ย happy นะ ผม happy นะครับ รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อออกมาตั้งโชว์ตั้งเล่นเอามาก ๆเลยนะครับ คือมันจัดท่าได้ไม่เยอะหรอก แต่ผมมองว่าเนี่ยแค่ยืนน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดแต่อย่างใดเลยเนาะ เออเนี่ยดู แล้วรายละเอียด detail เนี่ยผมบอกเลยว่าสวย สวยเลยนะครับ คือไว้ใจได้ Hot Toys เนี่ยผมไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องมารอลุ้น Final Product กันว่าเขาจะลดเกรดหรือ downgrade ลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่โดยมาตรฐานเนี่ย ผมก็ยังไว้ใจ Hot Toys อยู่ดีนะครับ และดูตรงเขี้ยวการลงสีแบบ เนาะสวยจริงนะฮะ สวยจริง นี่ดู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  เห็นไหมเนี่ยคือพอมันเป็นข้อต่ออย่างเงี้ยนะ มันขยับยกได้แบบ คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยอ่ะเรื่องข้อต่อนะครับ มันขยับได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ เนี่ยดูดิ โหแต่รายละเอียด texture ผิวเนี่ยผมยอมเขาจริงๆนะมันคือผมจะบอกว่าไงมันไม่ใช่ action figure เต็มรูปแบบมันคือ statue ที่เราสามารถขยับได้ในบางจุด ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผมมองว่าเป็นอย่างนั้น ราคาต้นทางเนี่ยอย่างที่ผมลองพูดไปลองโพสต์ไปในเฟซตัวเองนะครับแล้วก็ในเพจตัวเองก็คือราคาต้นทางเนี่ยถ้าคำนวณเป็นเงินไทยมันอยู่ที่ประมาณ 5,700 นิดๆนะฮะพอเอามาอยู่ในล็อตไทยเนี่ยด้วยราคาบวกภาษีบวกค่าส่งนู่นนี่นั่นก็อยู่ที่ 7,300 ถามว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะไหมก็เยอะแต่ถามว่ารับได้ไหมผมรับได้นะในจุดๆนี้ผมรับได้คืออย่างน้อยๆมันไม่ทะลึ่งไปเกิน 8,000 เนี่ยผมถือว่าโอเคแล้วนะครับ และนี่เห็นไหมเขาก็ยังมี accessory มาให้ด้วยนะก็คือหนังสือนั่นเองนะครับผม ดีนะฮะดีแล้วก็ทุกคนไม่ต้องกลัว spoil นะครับเพราะว่าผมจะไม่ได้ไปแตะเนื้อเรื่องเลยนะครับคลิปนี้สามารถดูได้ clean clean เลยนะครับผม ดูดิ สวยมากนะครับผมมองเลยว่าตัวเนี้ยจะได้ใจทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับอันนี้พูดหมายถึงว่ารวมๆกันนะไม่ได้ว่าเจาะจงอะไรยังไงนะครับหมายถึงรวมๆคือโดยปกติเรามักจะคุ้นเคยกับการที่เห็นผู้ชายเก็บ action figure เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้ผมมองว่าผู้หญิงเขาก็อาจจะมองในมุมว่ามันดูน่ารักดีหรือแม้กระทั่งเด็กเองก็ตามนะครับมันเป็นตัวที่น่าเก็บแล้วก็ด้วยราคาที่มันยังไม่โหดเป็นหลักหมื่นเนี่ย พ่อแม่อาจจะซื้อให้น้องๆก็ได้นะครับคือดูทรงแล้วมันดูไม่น่าจะเป็นตัวที่พังง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับผม นี่ดูดิ โหผมชอบ texture เขาจริงๆเลยอ่ะ คือปั้นได้ดีมากๆคือ1เนี่ยปั้นได้ดีและ2คือลงสีได้ดีมากๆนะครับผม นี่ดูดิ ตายตายเจอ texture งี้ไปตายครับผมแล้วดูตรงปากตรงเขี้ยวลงสีตรงลิ้นอะไรเงี้ย โดนใจใช่เลยฮะ อุ้ยโทษฮะเนี่ยโดนใจใช่เลยนะเนี่ย โอเคมารูปสุดท้ายนะครับผมหลักๆตัวเนี้ยเราต้องยอมรับเลยนะว่าของมันน้อยแต่ก็เขาก็ยังพยายามให้ของมานะคือมีมือให้เปลี่ยนมีหนังสือให้ถือนู่นนี่นั่นแอบเสียดายเล็กๆที่เขา ตัดกางเกงสีส้มออกไปนะครับอันนี้แอบเสียดายนะครับเพราะว่าตอนโชว์เนี่ยเห็นแบบวางหลาเลยแต่ไม่รู้ว่าทำไมพอเปิดให้ pre-order ถึงได้ตัดออกไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวมันมี Special Edition หรือเปล่าถ้าโดยปกติ Hot Toys เนี่ยเวลาเขาจะออก Special Edition อะไรมักนะอันนี้พูดคำก่อนว่ามักจะ ออกมาพร้อมๆกันกับตัวปกตินะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยมันออกมาแค่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีน่าจะก่อนนะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เดาไว้ก่อนว่าน่าจะมีแค่เวอร์ชันนี้ที่ไม่ได้แถมกางเกงส้มนะครับยกเว้นจากเขาจะอุตริไปทำเวอร์ชันกางเกงส้มแยกอีกทีหนึ่งก็แล้วแต่เขานะฮะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราเท่าที่เราเห็นก็มีประมาณนี้ฐานเถินอะไรไม่มีนะครับไม่มีก็ถือว่าเป็นงานตั้งโชว์เล่นที่น่ารักน่ารักแต่รายละเอียดเนี่ยโหดจัดเลยนะครับรายละเอียดสวยงามมากเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเชียร์นะเพราะว่ามันเหมือนเราได้พักอะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ของเปิดให้ pre ก็แบบเออาหมื่น up เออาหมื่น up กันหมดใช่ไหมเราก็ได้มาเล่นของเนี่ย 7,000 นิดๆแล้วก็รายละเอียดไม่ได้ขี้เหร่เลยผมถือว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลงตัวราคาดีมากๆสำหรับปี 2021 แล้วก็ Hot Toys ฉลาดมากๆที่เลือกเป็น Power Pose ผมรู้สึกซื้อในไอเดียนี้ของเขานะผมว่าทำเป็น Power Pose สำหรับตัวนี้เนี่ยเยี่ยมนะครับเยี่ยมเลยนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับสำหรับ Hot Toys King Shark ในราคา Pre-order 7,350 บาทเป็นแบบ Power Pose นะครับหรือว่าขยับได้น้อยตัวนี้นะครับผมขอให้อยู่ที่ โดนครับผม ให้อยู่ที่โดนเลยนะครับรู้สึกว่าลงตัวกับราคาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2021 เนี่ยเราหาอะไรที่ราคาอย่างเงี้ยได้น้อยมากๆเหลือเกินแล้วเราก็ไม่ได้เห็น Power Pose มานานแล้วนะครับPower Pose เนี่ยนานๆทีจะออกทีนะครับก็นั่นแหละนะครับจัดได้จัดเลยเพราะผมไม่แน่ใจว่าคนพรีจะเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไม่อยากให้ไปลุ้นกันตอนของออกนะอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะอยากลุ้นก็ได้แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่า เราไม่รู้นะครับสถานการณ์ในปีหน้าหรืออีก2ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะแย่เหมือนตอนนี้หรือเปล่าถ้าอยากได้จริงๆจัดไปก่อนดีกว่าแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยก้ำกึ่งก้ำกึ่งยังไม่ชัวร์จะไปรอลุ้นตอนของออกก็ได้เพราะว่าอาจจะได้ของที่ถูกกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะก็แล้วแต่สไตล์คนแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากได้เชียร์ให้จัดครับผมโอเคสำหรับการพรีวิวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์บอกไม่ว่าจะเป็นในแชทหรือว่าในช่องทางต่างๆนะครับที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนการพรีวิวแบบใหม่ของผมค่อนข้างมากเลยนะหลายคนก็มีคิดถึงการพรีวิวแบบเก่าอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไว้ผมมีโอกาสกลับไปที่บ้านเมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะจัดเต็มให้เลยแต่ว่าณตอนนี้ก็แก้ขัดกันอย่างนี้ไปก่อนนะครับผมโอเคงั้นก็พักผ่อนนะครับไปเสียทรัพย์กันได้เลยแต่ว่าไม่แน่เผลอๆนะบางคนอ่ะไม่รอผมแล้วล่ะบางคนน่าจะจัดไปแล้วนะฮะโอเคก็ขอให้มีความสุขครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย